ค่ะ นี่คือวัดดอนใหญ่นะคะ ที่เห็นนี่คือองค์หลวงปู่ทวดค่ะ แล้วก็ นี่คือพระอุโบสถเงินในปทุมทองนะคะ ก็คือ ตั้งอยู่ในเนี่ยค่ะดอกบัวสีทองนะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะที่เราเห็นนี่ก็คือ จะเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ สวยงามมากค่ะ นี่ทางขึ้นไปกราบ นะคะ หลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขอยู่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถเงินนะคะ ค่ะ ที่เห็นนี่คือหลวงปู่ทวดนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็หันหน้าออกไปทางตะวันออกนะคะ ทางทิศตะวันออกค่ะ เดี๋ยวจะพาไป กราบ หลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขนะคะ แล้วก็เดินเข้าไปเลยค่ะ สถานที่ตรงนี้นะคะ นะคะด้านซ้ายด้านขวาก็เดินได้หมดค่ะ ตรงนี้ก็จะเท้าเราจะได้ไม่ร้อนมากนะคะ ก็จะมีหญ้าเทียม ค่ะ นี่คือทางขึ้นเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อใจดีมั่งมีสีสุขนะคะ นี่คือข้างในค่ะ สาธุนี่คือหลวงพ่อใจดีนะคะ แล้วก็องค์ รูปปั้นให้สักการะค่ะ นะคะแล้วก็ได้ร่วมทำบุญที่นี่ได้นะคะ สร้างพระนอนปรางสายญาติค่ะ มันจะเป็นไอ้ไข่ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกประการค่ะ วัดดอนใหญ่ค่ะ คลอง8ลำลูกกาค่ะ